รีวิวชุด KSR 65ชัก5ครับ มีแคมชาร์ป มีประเก็นฝา มีฝาสูบครับ วาล์ว3228 ระยะสวยๆ เสื้อตีปอกลูก CBR ครับ แข้งกว้าน นอกใน ข้อเหวี่ยง ชัก 5 ก้าน GTO ครับ ลูกค้าสอบถามส่งมาทำได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงตอนนี้จัดราคาโปรอยู่ ฝากด้วยนะครับ โรงกลึงช่างวัฒน์โรงช้างราชบุรี